วันนี้เราจะมาแปลเพลงที่ทำนองสนุกๆของศิลปินสามสาวที่กำลังฮอตมากๆที่ญี่ปุ่นครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ในวันนี้เราก็จะมาแปลเพลงที่มีชื่อว่า Omokage ของที่ขับร้องร่วมกันโดย milet Aimer แล้วก็ Ikuta Lilas ครับ แล้วก็เพลงนี้เนี่ย produce โดย Vaundy หรือว่า Vaundy นั่นเองถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ ชื่อเพลง Omokage เนี่ยแปลว่าเงาตามตัวครับ อะไรจะเป็นเงาตามตัวเดี๋ยวมาดูกันในเนื้อเพลงก็จะเข้าใจมากขึ้นครับ เพลงนี้ออกใน The First Take ด้วยสามารถเข้ามาชมกันได้เลยครับ สามสาวร้องกันได้อย่างสนุกสนานมากๆเลยครับ มาดูท่อนแรกกันครับ Feel like leaving it to the flow Feel like leaving it to the flow แปลว่ารู้สึกเหมือนอยากจะปล่อยไปตามกระแส ปล่อยไปเลยตามเลยไปเลย ปล่อยไปยังไงก็ว่าไป ไม่รู้จะทำยังไงและประมาณนี้ครับ ต่อมา もう何も見えないふりをしてたもう何も見えないふりをしていたแปลว่า โอ๊ย อุตส่าห์แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นอะไร โม่ในที่นี้คือแบบไม่เอาแล้วประมาณนี้ ผมก็เลยแปลว่าโอ๊ยแทนละกัน เป็นการอุทานออกมาว่าอ้ายน่าเบื่อจริงที่แบบว่า何も見えないふりをしていたคือแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นอะไรมานานและ ต่อมา悲しみが見えすぎたから悲しみが見えすぎたからมองเห็นความเศร้ามากเกินไป悲しみก็คือความเศร้าใช่ไหมครับ見えすぎたからมองเห็นมากเกินไป悲しみが見えすぎたからมองเห็นความเศร้ามากเกินไป影も僕を見ていた影も僕を見ていたแม้แต่เงาก็ยังมองมาที่ฉัน影เนี่ยก็คือเงาใช่ไหมครับโมเนี่ยก็คือก็ด้วย เงาก็ด้วย僕を見ていたมองมาที่ผม君のことはわかるから君のことはわかるからเข้าใจเธอนะ ในตอนนี้ก็คือมาถึงก็บ่นเหมือนกับเบื่อโลกว่าเอ้ยอุตส่าห์แกล้งมองไม่เห็นอะไรแต่ก็เห็นแต่ความเศร้าเต็มไปหมดเลย เงาก็ยังมองมาที่ฉันแล้วบอกว่าเข้าใจเธอนะ แต่เงานี่คืออะไร เดี๋ยวต้องดูต่อกันครับなくしたことで流れ着いたなくしたことで流れ着いたแปลว่าด้วยการเผชิญกับการสูญเสียเราก็ไหลจนถึงฝั่ง คือเสียนู่นนี่ไปมากมายแล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่ง何よりも本当のこと何よりも本当のことเรื่องจริงยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด何よりも何よりもเนี่ยแปลว่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น本当のことก็คือเรื่องจริงครับ ต่อมาเป็นท่อนฮุกแล้วครับ僕らは僕らはแปลว่าพวกเราโคโอชิเตะโคโอชิเตะที่เป็นอย่างนี้โดโกนิโมโดโกนิโมที่ไหนก็ตามมิเซไนไอเดมิตาชิเตรุมิเซไนไอเดมิตาชิเตรุได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่ไม่ให้เราเห็นคำว่ามิเซไนมิเซไนเนี่ยคือเป็นรูปย่อของมิซาเซไนที่แปลว่าไม่ให้เห็นมิเซไนก็คือไม่ยอมให้เห็นมิเซไนไอเดด้วยความรักที่ไม่ให้เราเห็นมิตาชิเตรุได้รับการเติมเต็มพวกเราได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่ไม่ให้เราเห็นฮอนโตฮอนโตที่จริงแล้ว僕らは僕らはพวกเรานั้นいつの日もいつの日もไม่ว่าเมื่อไหร่見えない愛で満たしてる見えない愛で満たしてるได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่มองไม่เห็นฮอนโตฮอนโตจริงๆนะ ในที่นี้ก็คือพวกเราที่เป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามที่จริงแล้วพวกเราก็ได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่ไม่ให้เราเห็นแล้วก็ที่จริงแล้วนั้นไม่ว่าเมื่อไหร่เราก็ได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่เรามองไม่เห็นด้วยจริงๆนะประมาณนี้ครับนี่คือท่อนฮุกของเขาก็จะสังเกตได้ว่าเงานี้ที่จริงแล้วก็คือความรักนั่นเองครับอ่าต่อมา feel like living it to the flow อันนี้ก็เหมือนท่อนแรกเลยคือรู้สึกอยากจะปล่อยไปตามกระแสต่อมา夜になって思い出した夜になって思い出したพอตกกลางคืนก็นึกขึ้นมาได้呪い背負った僕たちは今呪い背負った僕たちは今ตอนนี้พวกเราแบกรับคำสาปอยู่呪い呪いเนี่ยก็คือคำสาปครับเซโอตะเซโอตะมาจากคำว่าเซโอที่แปลว่าแบกรับแล้วก็僕たちは僕たちはก็คือพวกเราแล้วก็อิมะอิมะก็คือตอนนี้ตอนนี้พวกเราแบกรับคำสาปอยู่なんて悲しみが積もった時もなんて悲しみが積もった時もแม้เวลาที่ความเศร้าก่อตัวขึ้นก็ด้วย悲しみ悲しみเนี่ยก็คือความเศร้าใช่ไหมครับซึโมรุซึโมตะในที่นี้มาจากคำว่าซึโมรุที่แปลว่าก่อตัวขึ้นกองมากขึ้นนั่นเตะคานาชิมิกะซึโมตะโตกิโมก็เลยแปลว่าในในในเวลาที่ความเศร้าก่อตัวขึ้นก็ด้วยอาซานินาเตะโอโมยไกชิตะ 朝になって思い返したพอเช้าแล้วฉันก็นึกย้อนขึ้นมา希望まとった僕たちは今希望まとった僕たちは今ตอนนี้พวกเราได้รับความหวังแล้ว希望希望เนี่ยก็คือความหวังครับส่วนมาโตตะเนี่ยมาจากคำว่ามาโต มาโตที่แปลว่าสวมใส่ได้สวมใส่ความหวังและอ่ะพวกเรา僕たちは今พวกเราในตอนนี้พวกเราในตอนนี้ได้สวมใส่ความหวังแล้วก็คือได้รับความหวังแล้วนั่นเองครับ唯一無二の弱者唯一無二の弱者แปลว่าผู้อ่อนแอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น唯一無二唯一無二อันนี้มันเคยเจอไปสักเพลงหนึ่งก่อนหน้านี้แหละแปลว่าเพียงหนึ่งเดียวไม่มีสองครับ แล้วก็จักชะ จักชะเนี่ยคือผู้อ่อนแอครับ 唯一無二の弱者ผู้อ่อนแอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น強気でいいじゃん強気でいいじゃんอยู่อย่างแข็งแกร่งไม่ดีกว่าเหรอ คำว่า強気強気เนี่ยแปลว่าอยู่ความรู้สึกแข็งแกร่งหรือว่าก้าวร้าวประมาณนี้ก็ไหนๆก็เป็นผู้อ่อนแอที่ไม่มีใครเหมือนและก็อยู่แบบแกร่งๆ strong strong ไปเลยดีกว่าไหม ประมาณนี้ครับในท่อนนี้เหมือนเป็นการนึกนึกไปนึกมาว่าโอ้ยตอนกลางคืนก็คิดได้ว่าโอ๊ยทำไมชีวิตนี้มีแต่คำสาป มีแต่ความเศร้าแต่พอเช้าขึ้นมามันก็นึกได้ว่าอ้าวมีความหวังนี่นาแล้วถึงแม้เราจะเป็นคนอ่อนแอเพียงคนเดียวแต่อยู่อย่างแข็งแกร่งไปเลยดีกว่า ต่อมาครับ忘れることで流れ着いた忘れることで流れ着いたโดยการลืมพวกเราก็ไหลจนถึงฝั่ง何よりも本当に大切なこと何よりも本当に大切なことสิ่งสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดอันนี้เจอเหมือนเดิมเลย何よりもยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด本当に大切なことก็คือเรื่องที่สำคัญจริงๆ離れるたびに流れ着いた離れるたびに流れ着いたทุกครั้งที่แยกจากไปก็จะไหลมาจนถึงก็คือทุกครั้งที่แยกไปที่จากไปก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็何よりも本当のことに何よりも本当のことにเรื่องจริงยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเนี่ยก็คือ แล้วก็เข้าเป็นท่อนฮุกเหมือนเดิมก็คือ僕らはこうしてどこにも見せない愛で満たしてる本当僕らはいつの日も見えない愛で満たしてるก็คือพวกเราที่เป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามก็จะได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่เราไม่ให้เราเห็น ที่จริงแล้วพวกเรานั้นไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่มองไม่เห็นจริงๆนะ หลังจากท่อนฮุกแล้วก็จะเป็นอีกท่อนที่เนื้อเพลงต่างออกไปนิดนึงครับ日を浴びて咲き出すような日を浴びて咲き出すようなอันนี้แปลว่า อาบแสงแดดแล้วเบ่งบานผลิบานออกมา ฮิโวอาบิเตะอันนี้คืออาบแดดครับตามตัวเลยฮิเนี่ยก็คือแสงอาทิตย์ใช่ไหมแล้วก็อาบิเตะอาบิเตะเนี่ยก็คืออาบเหมือนอาบน้ำอาบิรุชาวาอาบิรุอันนี้คืออาบแดดครับ แล้วก็ซากิดาสึโยนะ ซากิดาสึโยนะก็คือผลิบานออกมาอ่าเป็นรูปโยนะแปลว่าขยายคำนามที่ตามมาข้างหลังก็คือฮานาโนโยนิ ฮานาโนโยนิก็คือราวกับดอกไม้เอามารวมกันก็คือราวกับดอกไม้ที่อาบแสงอาทิตย์แล้วผลิบาน ต่อมาโคโดเดโอโดรุโยนิ โคโดเดโอโดรุโยนิแปลว่าเหมือนการเต้นตามจังหวะของหัวใจ โคโดโคโดเนี่ยคือเสียงจังหวะหัวใจเต้นตึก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 อย่างนี้แล้วก็โอโดรุโยนี่ก็คือราวกับการเต้น เต้นด้วยอะไรโคโดเดะก็คือเต้นตามจังหวะของหัวใจนั่นเองครับเหมือนกับการเต้นของจังหวะหัวใจ ต่อมา โมคาราดานิมากาเซเตะ คาราดานิมากาเซเตะ ปล่อยไปตามร่างกายสิ โมคาราดานิมากาเซเตะก็คือปล่อยไปตามร่างกายสิคำว่ามากาเซรุมากาเซรุเนี่ยแปลว่า ให้เป็นหน้าที่ของโน่นนี่นั่น อะไรที่อยู่หน้าคำช่วยนี้ในที่นี้ก็คือ คาราดะนิมากาเซเตะก็คือปล่อยให้เป็น หน้าที่ของร่างกายปล่อยให้ร่างกายจัดการไปครับ ในท่อนนี้ก็พูดเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติก็เหมือนจะบอกว่าให้ปล่อยไปตามธรรมชาติเถอะ อ่าแล้วก็กลับมาเป็น僕らはこうしてどこにも見せない愛で満たしてる本当僕らはいつの日も見えない愛で満たしてる本当เหมือนเดิมเลยครับ พวกเราที่เป็นอย่างนี้ไม่ว่าที่ไหนก็ตามได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่ไม่ให้เราเห็นที่จริงแล้วพวกเรานั้นไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ได้รับการเติมเต็มด้วยความรักที่มองไม่เห็นจริงๆนะ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อเพลงของ โอโมคาเกะที่ขับร้องร่วมกันโดย milet Aimer แล้วก็ Ikuta Lilas ครับเป็นเพลงที่เอานักร้องสามเสียง เสียงดีมากทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็ร้องเพลงสนุกๆความหมายดีๆมาให้ฟังด้วยครับ อ่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีศัพท์อะไรยากๆเท่าไหร่ครับก็ไม่ต้องทวนศัพท์ละกันเนาะแต่ถ้าใครอยากไปดูเนื้อเพลงตามไม่ทันตรงไหนก็เข้าไปดูในบล็อกได้ในลิงก์ตามคำอธิบายเลยครับ แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่งคุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สี่พันยี่สิบแปด คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับอย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกวันได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับถ้าอยากพูดคุยส่งข้อความเข้ามาได้ทาง Facebook Hi Japanese ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ